สวัสดีครับ ตอนนี้กับผม Nokkuntong Showkun เราที่แล้วเราเล่น ถึงไหนก็ไม่รู้ ใช่ถึงไหนก็ไม่รู้ เราจะมาทำการดูตัวละคร ที่เขามีให้ มี ผักผักกาด ผักกาดเวอร์ชั่นใบพัด หัวหอม แล้วก็ถั่ว ไม่เอาอ่ะ มา มาดูที่กันหน่อย ที่ก็โอเค งั้นเรามาดูซอมบี้มีตัวอะไรบ้าง ซอมบี้พอกหัว ซอมบี้ห้อยโหน ซอมบี้นก ก็มีแค่นั้น มีแค่นั้น เราใช้บูส เราไปปลูก เอ่อ ทานตะวันสองหัวมา ปลูกถั่วมา ทานตะวันไม่ต้อง นี่นี่ใช้เลยอะ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้มา อ่ะมังกรมา อันนี้มา แล้วก็ อ่ะ อันนี้ก็เอามาหน่อยมา เร็วเงินลงมามา เดี๋ยวรอมันอันนี้เสร็จ Thank you สำหรับเงิน อันนี้แถวหลังนี่เอาเป็นนี่บูมแมลงมา ตามด้วยนี่ มังกร บูมแมลง มังกร วางแบบนี้เป็นแถวไป ต่อมานัก นักต่อย แล้วก็ มีมาเลย นักกล้าม คนเหล็ก วี สอง มา เอาเงินมาให้ฉัน เออฝั่งนู้นฝั่งนู้น เอาเงินมา เอ้ยไม่ไม่ไม่ เอา เอาหัวมา ขอบคุณสำหรับเงิน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวแรกมันพ่นไฟ ไม่รู้ แต่ที่เรารู้คือ ต่อยมัน เร็วเร็วเร็วนักต่อย อ่ะ ไป บูสไปพัง มาเร็วเติมเงินช้ามากมาก อืม ครูดาวก็ช้าเนาะ มังกร เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเร็วๆหน่อยเร็วๆ ปึ๊บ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  งั้นใช้นี่ มา เพียงเท่านี้ คุณก็จะใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจแล้ว เอ้ย เอ้ยไม่น้อย ต่อยไม่โดน ต้องรีบใช้ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ มา บอกได้เลยว่า ถ้ากินน่ะ ถ้ากินหมดนี่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว เพราะว่าดู อื้อหือ แน่นหนาสองชั้นครับพี่ มาด้านหลังหน่อย เรียบร้อย ได้ตาโจรสลัดมา เร็วๆหน่อยสิ เดี๋ยวคลิปยาว แป้งทาหน้า ตา ลิงชิงผลไม้ โอ้ใช้บูสต์ได้แค่รอบเดียว ใช้คอมโบเดิมมา แล้วก็นี่มา ไม่เอาดีกว่า อันนี้สตัน ส่วนอีกตัวหนึ่งเอาเป็น ตัวนี้มา มีชื่ออะไรน่าใช้บ้าง นี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้สิ ไม่เอา เดี๋ยวรอเงินล่วงมา มาแล้วเงิน ใจเย็นๆอย่าเพิ่งมานะซอมบี้ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยมากันแล้ว เอาถั่วไปกิน แล้วก็เอานี่มา แล้วก็เอานี่มา มาแล้วมาแล้วตัวนู่น โอเค ขอบคุณข้าวโพดมาก อ่า เอามังกรมา แล้วก็เอาสองหัวมา <laughs> ติดสองตัวเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอาเอาเอาตัวด้านบนเป็นอะไรนะตกน้ำเหรอ สตันไป เอาจริงๆข้าวโพดตัวเดียวก็น่าจะเอาอยู่แล้วมั้ง มา จะมาเมื่อไหร่ก็มากันให้หมดเลยนะ ดูถั่วดิยิ้มแฉ่งเลย นี่นะ หมดแล้วไง เฮ้ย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  โอเคไปกินรอเลย โอเคเยี่ยมมากครับ คุณนักต่อยมวยสุดเจ๋ง นี่คือสภาพของคนที่ไม่ได้กัน แถวกลางซอมบี้จะมาเยอะหน่อยดังนั้น นี่มา พ่นไฟหน่อยมา โอ้โหมาพร้อมกันห้าตัว ที่เหลือก็แค่รอ แปะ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  นี่แน่ โอ้โห ถั่วถั่วเออเลย หนาม เอาไว้แทงซอมบี้ น่าใช้นะ มาดูพืชผักสวนครัวกันหน่อย มา ตัวอะไร อ๋อ ผักกาดกับ ต้นอะไรก็ไม่รู้อะให้เงินให้ทองมั้ง ขุด ไม่ขุดหรอก มาด่านเจ็ดจะลองใช้ตัวใหม่ เฮ้ย มันมีตัวขนถัง ถังทองลูกแม่ ไม่ใช่อะไรมันถังทอง อืมนี่ใช้คอมโบดิ มันมีคอมโบหนึ่งอยู่ ไปเลย มา พื้นตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วย ใครมันมาสร้าง ต่อยหน้า นี่แน่ นี่แน่ เป็นไงหนาม เจ็บมากมั้ง ซอมบี้บอกว่าเจ็บมากมั้ง ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งมากัน เอาถั่วไปกินก่อน เอาถั่วไปกินก่อนมา เร็วเร็วเร็ว รีบเลยรีบเลย เร่งเลยมาเร่งเลย นกกับนก ถ้านกต้องเจอนี่ เงินรีบให้เงินหน่อยรีบให้เงินหน่อย เปีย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  แถวล่างจะเป็นนักต่อย ส่วนแถวบนก็จะเป็น เฮ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กมันจะมาจากถัง เอ๊ะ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  เฮ้ย มันตายได้อย่างไร อ่า อ่า ไม่นะ เราเสียไปเยอะมาก Stop รีใหม่แต่แรกกันใหม่ มา เอาใหม่ เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิค เร่งเลยมาเร่งเลย รีบออกดอกออกผลเร็ว ปลูก ปลูกนักต่อยก่อน ต่อย ในกระปุกนี่มา นี่แหละคอมโบที่ว่า มานักกันมวย ต่อยไหวมาก ด้านบนเร็ว รีบออกดอกออกผลเร็ว จะต้นอะไรนั่น มา เดี๋ยวนักต่อยพวกนี้จะช่วยทุกคนเอง เร็วเร็วเร็ว เออ มานก นกก็ต้องใช้นี่ อ้า อ้า ต้นทานตะวันปลูกเพิ่มมา จะได้ออกดอกออกผลกันเยอะๆ โอ้โห อะไรนี่เลยเหรอ ย่านะ ย่าเชียวนะ ย่าเชียว โอ้ไม่นะ โอมาบโมชินดิ นี่นี่นี่โดนน้ำตำไป ตำรวจ ตำรวจต่อตำรวจ ไม่ต้องถึงมือหรอก อืม มาแล้ว มาแล้ว อือหือ รุยกุด มาก เออ ตัวนี้ ตัวนี้ ไม่โดนน้ำตั้ม ว้าว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เร็วเร็วเร็ว มา แตกเป็นสองส่วน น้ำทำอะไรได้ โอ้โห ก็ไม่ค่อยแปลกนะ อืม พังเข้าไป โอ้ นี่ใจเย็นใจเย็นสิจ้าใจเย็นใจเย็น อะไร จดหมายเหรอ จดหมายแห่งสมบัติ หรือว่าเส้นทางสู่สมบัติ Bring Brand อ่ะ อ่าฮะ มันจะต้องมีพั่ว ซึ่งอะไรเนี่ย Lazada ไม่ใช่ Lazada หกหก Lazada สิบสอง สิบสอง ไม่อยากรู้ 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 อะไรอ่านไม่ออก โอเค อ้อ วางกันไว้แนวหลังเลยนะ กันไว้แนวหลังเลย วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนเลย ก็วางไว้ก่อน ก็วางไว้ก่อน ว้าว ไม่สามารถ อ๋อ ไม่สามารถวางไม้อย่างนี้ได้ ถ้าไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ที่วางไม่ได้ ค่ะ จะวางทำไมล่ะ แต่ว่าพืชแบบนี้วางได้ มันก็แปลก อืม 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 นี่แน่ นี่แน่ นะ เมื่อกี้รู้สึกตาฝาด มา ค้างตรงนั้นแหละ ค้างไว้ตรงนั้นเลย เยี่ยม ไม่ต้อง นี่ไม่ต้อง เอาหนามทั้งแถว ตรงนี้เอาหนามทั้งแถวจ้า บอกได้เลยว่าถ้าใครรอดมาได้นี่ ไม่รู้นะ แต่ว่ากันไว้ก่อนกันไว้ก่อน เอ๊ะเอ๊ะแปะแปะ เร็วแปะแปะ นี่แน่เอ้า ไม่ได้ นี่แน่เอ้า อีแปะ thank you ละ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  ฮิปฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่ Shadow เอาละเอาละ เอาละเอาแล้วโยนไปโยนไป โอ้โหโยนได้ดีมาก โยนไปสตันสตันโอ้ ฮะ เอาด้านล่าง มาสตันทั้งแมป ปิ้วปิ้วปิ้ว เอาใหม่สตันทั้งแมป เตะบราสตันทั้งแมปมาสตันทั้งแมป เตะบรา เอาอีกเอาอีก เตะบรา มันมาแล้ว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  เดี๋ยวมันมาแล้ว มันมาแล้ว ใจเย็นนะใจเย็นนะครับพี่ ฮ่าฮ่าฮ่าหืมได้ท่าดีด้วย เร็วเร่งเลย โอ้โห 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 โหดูถั่วด้วยน่ะ อ้า สู้ๆนะฉันเป็นกำลังใจให้ ตายแล้ว เย้ เย้ เย้บรา ได้เงินหรือเปล่านะ โอเค เมื่อกี้ได้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย ด่านที่เก้า ถ้าเราเล่นด่านที่เก้าเสร็จ เราจะได้นี่เลย ถั่ว มันไม่ใช่ถั่วแบบวอลนัทอะแต่ว่ามันเป็นเอ่อถั่วแบบ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเป็นถั่วแบบเนี้ยเนี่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 ยถั่วแบบสปริงเนี่ย มันจะผลักซอมบี้ไปในระยะหนึ่งช่อง ใช่ระยะหนึ่งช่อง แค่ช่องเดียวในซิงเกิลจบ โอเค